สวัสดีครับ วันนี้รายการ Hop Bid นะครับ ขอต้อนรับกระแสของ Mandalorian Season 2 ซึ่งตอนนี้กระแสแรงมาก ว่ากันว่าในกลุ่มของเล่นนะฮิตขายดีมาก ทุกคนพยายามตามหาเพื่อที่จะเก็บ Mandalorian กัน ทีนี้เราก็เลยจะมาทำความรู้จัก Mandalorian กันให้มากขึ้นโดย 7 คำถามนี้จะทำให้เรารู้จัก Mandalorian มากขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มกันด้วยที่คำถามแรก Mandalorian คืออะไร Mandalorian ถือว่าเป็นลัทธิหนึ่งคล้ายๆกับลัทธิเจไดที่ใครก็สามารถเป็นได้นะครับโดยหลักๆอาจจะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือคนที่กำเนิดมาในครอบครัวของชาว Mandalorian กับคนที่ถูกแต่งตั้งหรือมาขอเข้าให้เป็นชาว Mandalorian นะครับแล้วชาว Mandalorian น่ะหลักๆอาจจะตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ดาวแมนดาลอร์นั่นแหละครับ คำถามที่2นะครับหลักการหรืออุดมการณ์ของชาว Mandalorian คืออะไร หลักการหรืออุดมการณ์ง่ายๆของชาว Mandalorian ก็คือ1เลยจะต้องมีความแข็งแกร่งเป็นนักรบ2ก็คือจะต้องมีความจงรักภักดีต่อชาว Mandalorian และลัทธิแล้วก็มีเกียรติสูงก็คือแบบภูมิใจในความเป็น Mandalorian มากแล้วก็ความเสียสละโดยที่ถ้าเราสังเกตในซีรีส์ก็มักจะเห็นว่าเขาชอบไปช่วยเหลือใครก็ไม่รู้แหละที่เข้ามาขอช่วยหมดเลยและที่สำคัญคือเขามักจะให้ความช่วยเหลือกับชาว Mandalorian ด้วยกันเอง คำถามที่3แร่เบสกาคืออะไร ที่เราเห็นในซีรีส์อะครับเป็นแร่ที่เอามาทำชุดของ Mandalorian อะจริงๆแล้วอะแร่ชนิดนี้เป็นแร่พิเศษที่ค้นพบได้ที่ดาวแมนดาลอร์หรือที่ดวงจันทร์ของดาวแมนดาลอร์เท่านั้นความสามารถของแร่ชนิดนี้นะครับเป็นแร่พิเศษที่หายากอารมณ์คล้ายๆกับไวเบรเนียมหรืออะดาเมนเทียมในมาเวลเป็นแร่ชนิดพิเศษที่รู้ไหมว่าดาบเจไดก็ฟันไม่เข้าและยังเป็นแร่พิเศษที่บ่งบอกถึงความเป็น Mandalorian อีกด้วย คำถามที่ 4 ทำไมชาวแมนดาโลเรียนถึงไม่ยอมถอดหมวก ถ้าเราดูในซีรีส์ Clone Wars เราจะเห็นว่าชาวแมนดาโลเรียนส่วนใหญ่ถอดหมวกให้เราเห็น ก็เลยเกิดคำถามงงว่าทำไมในซีรีส์ในการ์ตูนถอดได้ แต่พอมาเป็นในหนังไม่ยอมถอดเฉยเลยคำตอบก็คือเขาบอกว่าชาวแมนดาโลเรียนโดยกำเนิดจะไม่มีกฎข้อนี้เลย ก็คือสรุปแล้วก็คือพระเอกซีรีส์แมนดาโลเรียนของเราไม่ใช่ชาวแมนดาโลเรียนโดยกำเนิด คือเขาอะถูกรับเลี้ยงโดยชาวแมนดาโลเรียนและได้ถูกแต่งตั้งหรือเชิญเข้าลัทธิ แล้วก็ได้รับมอบหมวก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชาวแมนดาโลเรียน ทีเนี้ยพอเขาอะได้ถูกแต่งตั้งถูกเชิญเข้ามาถือว่ามีเกียรติสูงมากเลยสำหรับคนนอกที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นชาวแมนดาโลเรียน แล้วเขาอ่ะก็ถือว่าได้ละทิ้งชีวิตเก่าก่อนที่จะถูกแต่งตั้งไปแล้ว และได้ชีวิตใหม่คือเป็นชาวแมนดาโลเรียน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะไม่มีวันถอดหมวกเด็ดขาด ครับ คำถามที่ 5 นะครับ สัญลักษณ์ของชาวแมนดาโลเรียนคืออะไร สัญลักษณ์ของชาวแมนดาโลเรียนที่เป็นรูปหัวกะโหลกมีเขาคล้ายๆงาช้าง2อันข้างๆ สัญลักษณ์นี้ก็คือเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ในโลกของ Star Wars ที่มีชื่อว่ามิเทอร์ซอร์สัตว์ประหลาดตัวเนี้ยน่ากลัวน่าเกรงขาม ก็คือใครเห็นหรือนึกถึงก็จะรู้สึกกลัว แล้วผู้ก่อตั้งลัทธิแมนดาโลเรียนเนี่ยเคยปราบสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ แล้วก็เอาหัวกะโหลกของมันมาเป็นสัญลักษณ์เพื่อทำให้คนอื่นหรือคนเผ่าอื่นรู้สึกเกรงกลัวชาวแมนดาโลเรียน คำถามที่ 6 จังโก้เฟตกับโบบาเฟตไม่ใช่ชาวแมนดาโลเรียนจริงหรอ แล้วจังโก้เฟตกับโบบาเฟตเป็นชาวแมนดาโลเรียนหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ได้เป็นครับ ข้อนี้จอร์จลูคัสเคยกล่าวไว้ว่าจังโก้เฟตกับโบบาเฟตเป็นนักล่าค่าหัวที่แค่เอาชุดเกราะของชาวแมนดาโลเรียนมาสวมใส่เพียงเพราะว่าความแข็งแกร่งหรือความมีประโยชน์ของชุดเท่านั้น ไม่ได้มีเชื้อสายใดๆเกี่ยวกับชาวแมนดาโลเรียนเลย
In his belly you will find a new definition of pain and suffering as you are slowly digested over 1,000 years.
Nope.
คำถามที่ 7 ทำไมชาวแมนดาโลเรียนถึงได้เหลือน้อยมากในปัจจุบัน หลังจากคำสั่ง Order 66 หรือคำสั่งกวาดล้างเจได
The time has come. Execute Order 66.
คือพาลพาทีนอ่ะได้สังเกตเห็นว่าดาวแมนดาโลเรียนเนี่ยมีภัยกับจักรวรรดิของเขาในอนาคตก็เลยกวาดล้างดาวทั้งหมดทิ้ง เพราะว่าแบบคนแมนดาโลเรียนอ่ะไม่ได้เข้าร่วมฝั่งพาลพาทีนเลย ก็เลยตัดไฟตั้งแต่ต้นลมกวาดล้างทิ้งซะ คนที่เหลือรอดหรือคนที่หลบหนีมาได้ก็จะหนีไปอยู่ตามดาวต่างๆ เป็นกลุ่มๆน้อยนั่นเองครับ
Show me the one whose safety deemed such destruction. You must reunite it with its own kind.
Where?
This you must determine. The songs of eons past tell of battles between Mandalore the Great and an order of sorcerers called Jedi.
You expect me to search the galaxy and deliver this creature to a race of enemy sorcerers?
This is the way.
You know this is no place for a child.
Wherever I go, he goes.
So I've heard.
This is the way.
จบไปแล้วนะครับ7คำถามที่จะทำให้เรารู้จักชาวแมนดาลอเรียนมากขึ้น และค่อนข้างมั่นใจว่าข้อมูลที่หามาเนี่ยค่อนข้างถูก แต่ถ้ามีข้อมูลส่วนไหนที่ไม่ถูกต้องขออภัยไว้ก่อนด้วย หรือว่าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะแก้ไขตรงไหนที่ผิดพลาดก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และอย่าลืมถ้ารู้สึกว่า EP นี้มีประโยชน์ฝากกด sub และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ กับรายการ Hobbit ขอบคุณครับ